สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี วันนี้ผมจะมาพูดถึงวงจรไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้านครับ วงจรไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้าน นะครับมีการต่ออย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ครับวงจรต่อไปผมจะพูดถึงอุปกรณ์ตัวนี้ครับอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า latching relay latching relay มีโครงสร้างไงครับก็คืออันที่หนึ่งโครงสร้างมันก็มีคอยของตัวมัน นะครับคอยของมันก็คือหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสองที่เราจะต้องต่อ นี่คือซ็อกเก็ตมาตรฐานเลย แล้วก็ครับแล้วมี หมายเลขอะไรครับ common คือแปดนะครับแปดจะ เอ็น โอ คือหก เอ็น ซี คือห้า แล้วก็หมายเลขหนึ่ง common แล้วก็หมายเลขสามคือ เอ็น โอ สี่คือ เอ็น ซี ด้านนอกคือ เอ็น โอ ด้านในคือ เอ็น ซี นี่คือ latching relay เราไปใช้ในงานไหนครับเราเรียกว่า more position control นั่นหมายถึงเราจะควบคุมหลายตำแหน่งได้ ผมจะปิดเปิด ในโรงงานผมจะปิดเปิดไฟโรงงานเนี่ย ประตูไหนก็ได้สมมติผมมี ประมาณสี่ประตูที่จะออกผมจะปิดเปิด ประตูที่หนึ่งประตูที่สองประตูที่สามที่สี่ปิดเปิดหลอดไฟ ที่โรงงานก็ได้ หรือไปใช้งานที่ไหนครับในอพาร์ตเมนต์ใช้เยอะมากที่เยอรมัน ผมมีสวิตช์อยู่ ที่หน้าห้องทุกห้องเลย ผมออกมาพอผมเกิดปั๊บติดพอผมจะเดินบันไดลงผมกดอีกทีดับ คือติดดับ สวิตช์ตัวไหนก็ได้ครับตัวเดียวมันมีหน้าที่ทั้งติดและดับเพราะโครงสร้างของมันเห็นไหมครับ มันจะมีกระเดื่องอยู่เป็นตัว ล็อก ปลดล็อกล็อกปลดล็อกในหน้า contact มันทำงานยังไงครับก็คือเห็นไหมครับผมมีไฟอยู่ ผมต่อไฟเข้ากับ สวิตช์เลย แล้วผมเอาสวิตช์ทุกตัวเนี่ยครับต่อขนานกัน การต่อขนานก็คืออะไรครับ ผมเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนไฟสวิตช์ เป็น push button นะครับมีแล้วจาก push button ก็เข้าอะไรครับ เข้าคอยของ latching relay คอยของ latching ก็คือหมายเลขเจ็ด กับหมายเลขสองผมเข้าหมายเลขเจ็ด แล้วหมายเลขสองผมก็เข้าขั้วลบนี่คือ latching relay ทำงาน จาก latching relay ของทำงานเราไปควบคุมหลอดไฟครับ ก็คืออะไรครับ ไฟบวกผมเข้าที่ common จะเอา common ไหนก็ได้นะครับแปดหรือหนึ่งก็ได้ ผมเข้า common ที่หมายเลขแปด เอ็น โอ ของผมคือหก ก็เข้าที่หลอดไฟ แล้วจากหลอดไฟเป็นไงครับ ก็เข้า ขั้วลบนั่นเอง นี่คือผมใช้ latching relay ควบคุมแค่จุดเดียว ผมโชว์จุดเดียวก่อน ผมเอา latching relay ของผม เข้าไปที่ซ็อกเก็ต ผมเปิดไฟ นะครับ ผมกด latching relay หลอดติด กดอีกทีดับ ติด ดับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก นี่คุณสมบัติของ latching relay มันมีทั้งแบบที่เป็น mechanic แล้วก็แบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ เป็น latching relay นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมต้องการควบคุมหลายตำแหน่งผมทำไงครับ ผมก็เอา มาขนานกันท่านเองนะครับ ผมปิดไฟก่อน นะครับ การขนานก็คือการคร่อมสวิตช์สวิตช์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็คร่อมสวิตช์ตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สี่ที่ห้าที่หกเยอะแยะไปหมดก็ได้ทั้งหมดเลย นะครับ ผมก็คร่อมตัวนี้ก็คร่อม สวิตช์ตัว ที่สอง แล้วก็คร่อมสวิตช์ตัวที่สาม เห็นไหมครับผมสามารถควบคุมได้สามตำแหน่งแล้วจะสี่ตำแหน่งห้าตำแหน่งก็เอาสวิตช์มาขนานกันเท่านั้นเอง ผมเปิดไฟ นะครับผมกดติด ผมมาปิดที่นี่ก็ดับได้ กดที่นี่ติด กดที่นี่ดับก็ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถควบคุมได้หลายตำแหน่งเลย ผมเปิดประตูในอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์มี ยี่สิบ ห้อง ผมเปิดห้องที่หนึ่งกดปั๊บเปิด ผมจะลงเดินบันได ผมมากดสวิตช์ตัวนี้ก็ปิด หรือผมขึ้นมาจากบันไดกดปั๊บเปิด ก่อนจะเข้าห้อง ผมก็ดับได้ หลอดไฟไม่จำเป็นต้องมีแค่ หลอดเดียว เราจะใส่กี่หลอดก็ได้ ผมยกตัวอย่างก็คือเอามันขนานกันนะครับ หลอดไฟก็เหมือนสวิตช์นั่นเอง ผมก็เอา ครับ ขั้ว N ต่อเข้ากับขั้ว N ขั้ว L ต่อเข้ากับขั้ว L การขนานก็คือเอาหลอดไฟค่อมกันก็คือขนานกัน เห็นไหมครับ ผมเปิดไฟผมกด latching เห็นไหมครับ หลอดสามดวงติดเลยตรง ตรง อพาร์ตเมนต์ที่มีความยาวกี่หลอดก็ได้เราก็ติดให้มันต่อขนานกัน เดี๋ยวนี้ แอล อี ดี เป็นไงครับ วัตต์ต่ำๆเยอะแยะเลย สิบสอง วัตต์ก็มี หก วัตต์ก็มีแล้วสว่างด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นหน้า contact มันทนได้ สิบ แอมป์เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆว่า มันสามารถต่อได้เป็นร้อยๆดวง ผมปิดดับตรงไหนก็ได้ นี่คือลักษณะของการใช้ latching relay เดี๋ยวมาดูวงจรที่ห้าครับว่าเป็นวงจรอะไร เดี๋ยวตามผมมาครับอาจารย์ครับเป็นวงจรที่ห้าครับ วงจรที่ห้าก็คือวงจรที่ใช้ timer แบบ off delay ตัวนี้เป็น latching relay เห็นไหมครับ วงจรเหมือนกันเลย latching relay เรากดทีหนึ่งมันติด แล้วกดอีกทีมันดับ แต่ timer off delay กดทีหนึ่งมันติด แล้วมันดับด้วยตัวมันเองครับ คุณสมบัติของมัน มันมีคอยกับ contact เหมือนกับ latching relay เลย นะครับ ผมเปลี่ยนจาก latching relay ตัวนี้ให้เป็น timer แบบ off delay เห็นไหมครับ ผมใส่ timer off delay เมื่อไหร่ ผมกด start ไฟจะติด พอผมเดินเข้าห้องไฟจะดับเอง ขึ้นอยู่กับเวลาที่ผมตั้ง ผมตั้งนาน เห็นไหมครับ กดปั๊บขึ้นบันไดมาแล้วเดินเข้าห้องสุดท้าย หลอดก็จะดับเอง ตัวนี้คือป้องกันให้คนลืมในการปิดเปิดไฟ นะครับ timer แบบ off เราจะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็น ให้เซ็นเซอร์จับตัวเราก็ได้ พอเซ็นเซอร์จับตัวเราเป็น optic sensor เราสวิตช์ลำแสง เราไม่ต้องอะไรครับ ไม่ต้องกดเลย มีสวิตช์ลำแสง พอเราเดินผ่านสวิตช์ลำแสงปั๊บ หลอดก็ติด เดินเข้าห้องหลอดก็ดับเอง นะครับ นี่คือระบบที่เราใช้ในเรื่องของ ตัว timer แบบ off delay หรือเราจะใช้ motion sensor ก็ได้นะครับ motion sensor ก็คือเราเดินผ่านปั๊บหลอดก็จะติด พอเดินเข้าบ้านดับเอง โดยมันหน่วงเวลาอยู่ข้างใน มันมี timer off delay อยู่ตัวข้างในนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรื่องระบบ วงจรไฟฟ้าเนี่ยสะดวกและก็ง่ายด้วยครับ เรามาดูวงจรสุดท้ายที่เราใช้กันครับ เดี๋ยวตามผมมา เรามาดูวงจรสุดท้ายครับ คือวงจรตัวนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า สวิตช์แสงอาทิตย์ นั่นหมายถึงพอมีแสงปั๊บแสงอาทิตย์ขึ้นมันจะ ทำให้หลอดดับ แล้วก็ถ้ามันมืดเมื่อไหร่หลอดจะติดเอง มันใช้หลักการของ Light Decrease Resistance ที่เราเรียนในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นมัน built in เข้าไปในตัวนี้เลย ถ้ามีแสง เมื่อไหร่มันจะดับ แต่ถ้ามืดเมื่อไหร่มันจะติดเองโดยอัตโนมัตินะครับ เรามาดูครับในตัวมันมีอะไร เห็นไหมครับตัวนี้ มันมี L สาย L แล้วสาย N แล้วก็ L คือโหลด L ก็คือสายที่เราเรียก ต้องเอาไฟเข้าตัวมัน ผมเอาไฟเข้าที่ L ก่อน N ก็เข้า N เลยครับ ผมต่อ N เข้าไปเข้าที่ N ตัวโหลดก็คืออะไรครับ ก็คือตัวที่เราจะต่อเข้ากับหลอดไฟ ผมก็ต่อเข้ากับหลอดไฟ แล้วครบวงจรที่ N ผมก็ครบวงจร ที่ขั้ว N ของผม ผมต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ผมเปิดไฟ นะครับ ตัวนี้มันมีแสง มันมืดนะครับพอมืดปั๊บมันจะติดเอง แต่ถ้าเรามีแสงไฟเมื่อไหร่ ผมจะเอาไฟจากมือถือนะครับ ลอง ส่องดูนะครับ เราจะเอาไฟจากมือถือมาเป็นตัวเป็นไงครับ ให้ว่าถ้ามีแสง อาทิตย์เมื่อไหร่ นะครับ ตัวนี้จะดับเองเลยครับ ผมมีแสงเข้าไป นั่นหมายถึงผมเอาไฟจาก ตัว มือถือของผมมาใส่ที่ ตัว สวิตช์ที่รับแสง นะครับ มันจะหน่วงเวลานิดนึงนะครับ ต้องรอนิดนึงว่า พอมีไฟเห็นไหมครับ พอมีไฟเมื่อไหร่เป็นไงครับ มันก็จะดับเลย พอมีแสงปั๊บก็จะดับเอง แค่นี้ก็ ให้อาจารย์เห็นว่า นี่คืออะไรครับ อุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ ผมยังไม่พูดถึงเรื่อง Home Automation Control ผ่านมือถือ Control ผ่านเสียง อันนี้ถ้าใช้อุปกรณ์ภายในบ้านเนี่ยจะใช้วงจรอะไร นะครับ วันนี้ที่ผมโชว์การต่อวงจรเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์จะเป็นประโยชน์ในการที่จะสอน นักเรียนนะครับ หรือนักศึกษาที่แผนกช่างไฟฟ้าในการใช้ในการควบคุม ครับหลอดไฟภายในบ้าน นะครับ เห็นไหมครับมาเรียนที่นี่เราเรียนแป๊บเดียว ที่เราเรียน อันนี้แค่อาทิตย์เดียวเรื่องระบบติดตั้งไฟฟ้าเนี่ยแป๊บเดียวเด็กก็ทำงานได้ละ เพราะเราจะพูดถึงเรื่องมาตรฐานของอะไรครับ ของกาวหลอดมาตรฐานสวิตช์มาตรฐานเบรกเกอร์ มาตรฐานสายไฟ มาตรฐานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่นี่เราเรียนเหมือนที่เยอรมันครับ ก็คือ สี่ อย่าง Safety Standard Application ก็คือการใช้งานแล้วก็อันสุดท้ายคือ Skill หรือทักษะต้องต่อให้เป็นทุกคน ถ้าต่อไม่เป็นเรา ไม่ให้จบนะครับฉะนั้น เปลี่ยนค่านิยมครับมาเรียนวิชาชีพกับเรา นะครับเรียนจบม สาม ก็มาเรียนปวช จบ ปวช หรือม หก ก็ต่อปวสของเราเป็นแบบทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะเรียนต่อปริญญาตรีซึ่งเรามี connection กับมหาวิทยาลัย ดังๆทั่วประเทศเลยมหาวิทยาลัยสุรนารีมหาวิทยาลัย จิตรลดาหรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคลองหกสถาบันเทคโนโลยีสถาบันอาชีวศึกษาปทุมธานีหนึ่งแล้วก็มหาวิทยาลัยอีกหลายแห่ง หรือจะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ที่จีนที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นหรือที่เยอรมัน เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองครับว่ามาสร้างอาชีวะ กับเราวิทยาลัยเทคโนโลยี ชื่นชมไทยเยอรมันครับสนใจก็ติดต่อที่ ตามมือถือข้างล่างนี้ที่จะมาเรียนกับเราหรือ บุคคลทั่วไปที่สนใจใน topic ไหนก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีเรามีสอนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Solar Cell Home Automation ไอ โอ ที พี แอล ซี Pneumatic Control Hydraulic Control รถไฟฟ้าพวกนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย เราสอนที่วิทยาลัยแห่งนี้ครับ ฝากผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีขอบคุณครับ